สมัครเล่นบาคาร่าออนไลน์ แอดมาที่ has9872f อย่าลืมใส่แอทนำหน้าด้วยนะครับ และแจ้งพนักงานว่า H8VIP แนะนำมา
สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเลือกห้องไพ่ง่ายๆสำหรับทุกคนนะครับ ตอนนี้เวลาที่อัดอยู่เนี่ยเวลาเป็นเวลา 5:06 น.แล้ว แต่ว่ารูปที่ผมแคปเนี่ยครับที่แคปมาเป็นห้องไพ่ที่อยู่ในช่วงเวลา 5 โมงนะครับ 5 โมงถึงประมาณ 5 โมง 2 นาทีนะครับ 16 ห้อง 16 ห้องเนาะ 16 ห้อง นี่นะฮะ 16 ห้อง วันนี้วันที่ 1 กุมภาพันธ์วันที่ 1 กุมภาพันธ์ทีนี้ไพ่ หนึ่งในปัจจัยที่จะทำให้เราได้ตังค์คือไพ่ที่ดูง่ายนะครับ การเลือกห้องก็สำคัญเช่นเดียวกันนะฮะทีนี้เราจะเลือกห้องยังไง เดี๋ยวมาดูกันผมจะสอนนะครับ วิธีการเลือกห้อง นี่นะฮะถ้าเราดูจากห้องนี้ ห้องนี้ สีน้ำเงิน ห้องนี้นะครับ ห้องนี้คือห้อง 02 ห้อง 02 เนี่ยเขาไพ่เพิ่งเปิดมา 2 ตัว เพิ่งเปิดมา 2 ตัวเนี่ยไม่รู้ว่าจะเล่นตามเขาได้หรือเปล่า แต่ถ้าเราดูจาก ทรงห้องนี้ ถ้าเราดูจากทรงห้องนี้ ห้องนี้นะครับ เปิดมา 2 ตัวเหมือนกัน เปิดมา 2 ตัวเนี่ยไพ่อาจจะเป็นตามเขาอาจจะขึ้นไม่สูงนะครับ ถามว่าเล่นได้ไหม ห้องนี้เล่นได้ แต่ถามว่าแนะนำไหม ไม่แนะนำให้เล่นนะครับ เพราะว่า 1 เขามันยังน้อยอยู่ มาดูที่ห้อง 1 อันนี้คือห้อง 1 นะครับ อันนี้คือห้อง 1 นะ อันนี้คือห้อง 1 ห้อง 1 เนี่ยเขาไพ่เนี่ยจะเป็นลักษณะเป็นหลุมนะครับ ผมจะสีแดงนี่เขาเรียกเป็นหลุมนะ เนี่ยไอ้ตรงนี้ก็ยังไม่มานะครับ ตรงนี้ไม่มาเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นหลุม เนี่ยครับ หลุม หลุมนะครับ ลักษณะเป็นนี้เป็นหลุม ขึ้น ไพ่ลักษณะขึ้น 2 ตัดนะครับ 2 ตัด 3 ตัด อย่างนี้ถามว่าเล่นได้ไหม อย่างนี้ถามว่าเล่น ทำอย่างนี้บอกได้เลยครับว่าเล่นได้ เล่นได้ แต่ว่าในขณะที่เล่นเนี่ย มันจะยากหน่อย มันจะยากหน่อยสำหรับว่า เพราะว่าเนี่ย มันเป็นตัวอย่างมาแล้วนะ นี่นะ ดูมันเป็นตัวอย่างมาแล้ว มันเป็นตัวอย่างมาแล้ว คือ 1 ตัว 2 ตัว 3 ตัวที่มันเป็นหลุม ตัวต่อไปไม่รู้มันจะหลอกเราหรือเปล่า เพราะฉะนั้นถ้าจะเล่นในห้องนี้เล่นได้ไหมครับ เล่นได้ แต่ต้องเดินเงิน เดินเงินดีๆนะครับ เดินเงินดีๆ แค่นั้นเอง ห้องนี้เล่นได้ ทีนี้ต่อมาเรามาดูห้องที่ 3 ห้องที่ 3 เนี่ย ลักษณะขึ้นสูง จริงๆครับผมจะบอกว่าขึ้นสูง 1 ห้องที่ 3 ห้องเดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งลบก่อน ห้องที่ 3 ห้องที่3เนี่ยเป็นหลุม2ตัด ขึ้น ตึกคู่เป็น4นะฮะอันนี้ก็ขึ้นแค่3อันนี้ไพ่ยังไม่มานะอันนี้เป็นหางมังกร ห้องนี้ไม่แนะนำให้เล่นนะครับ ห้องนี้อย่างนี้ไม่แนะนำให้เล่นอันนี้คือ3ห้องแรกนะโอเคไหม3ห้องแรกต่อไป เรามาดูห้องถัดไป ห้องถัดไปคือห้องที่4ครับห้องที่4มาดูซิว่ามันเล่นยังไงนะฮะ ห้องที่4เนี่ย ห้องที่4เนี่ยลักษณะคล้ายๆกันครับคือเป็นหลุม อันนี้เรายังไม่คิดนะโผล่มาเป็นหางมังกร หางมังกร1 2 3 4 5หางมังกร5ตัวยังไม่ได้หางมังกร ใหญ่มากนะครับเป็นหางมังกรเล็กๆแต่ที่สำคัญเลย คือเป็นหลุม นะฮะเป็นหลุม เป็นหลุม เป็นหลุม นี่เป็นหลุมแต่อย่างเงี้ยเขาเรียกว่า2หลุมอย่างนี้เขาเรียกว่า3อย่างนี้เขาเรียกว่า1อย่างนี้ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้ เล่นได้นะครับเล่นได้เหมือนกันแต่ว่า เดินเงินต้องเดินเงินอย่างเดียวนะครับไพ่ลักษณะอย่างนี้ต้องเดินเงินอย่างเดียวนะ เดินเงินอย่างเดียว ถึงจะเล่นได้นะครับลักษณะอย่างเงี้ยผมแนะนำว่าเดินเงินทบวางเบาๆนะครับถ้ามันขึ้น2ไม่เกิน2ตัวเนาะถ้ามันขึ้นไม่เกิน2ตัวอย่างเงี้ยเขาเรียก เดินเงินได้ในลักษณะของการเดินเงินต้องเล่นยังไง มันจะต้องเล่นอย่างนี้ขึ้นมาปุ๊บ ไพ่ลักษณะอย่างนี้นะครับไพ่ลักษณะอย่างนี้นะ ขึ้นมา ตัวนี้สมมติขึ้นมาตัวนี้ขึ้นมา2เราตัด นะครับตัดเดินปิงปอง เดินปิงปอง เดินปิงปองไปเรื่อยๆนะครับเดินปิงปองไปเรื่อยๆพอขึ้น2เราก็เล่นตัด พอตัดปุ๊บเราเล่นปิงปอง คืออย่างนี้ถ้าสมมุติเราเล่นปิงปองในขณะที่เราเล่นปิงปองอย่างเช่นตัวนี้ใช่ไหม อย่างเช่นตัวนี้ ในขณะที่เราเล่นปิงปองตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้มาถึงนี่ปุ๊บมันขึ้น พอมันขึ้นตัวนี้ เราจะเสียไม้นี้ถูกไหมเราจะเสียไม้แดงๆนี้ไม้แดงๆนี้เราจะเสียไม้นี้พอเสียไม้นี้เราจะไปเดินทบตัดเราจะเล่นตัดปุ๊บแล้วทบไม้นี้ มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับพอเข้าใจอยู่ใช่ไหม มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้วิธีการเล่นห้องอย่างนี้คืออย่างนี้นะ วิธีการเล่นห้องที่แบบว่ามันเป็นหลุม แล้วเราเล่นตัดตัดแล้วทบอะไรจะประมาณนี้นะครับทั้งหมดทั้งมวลต้องเล่นต้นขอนนะ ทั้งหมดทั้งมวลต้องเล่นต้นขอน ต่อมาห้อง05 05เนี่ยลักษณะเดียวกันเลย ไม่ต้องอธิบาย คือวันนี้น่าจะต้องเล่นแบบว่าไพ่มันเป็นหลุมอ่ะวันนี้ไพ่มันเป็นหลุมดูดิ เนี่ยไพ่มันเป็นหลุม ไพ่มันเป็นหลุมไพ่เป็นหลุมหมดเลย เนี่ยไพ่เป็นหลุมเพราะฉะนั้นเล่นตัดแล้วเดินทบ นี่เหมือนกันไพ่เป็นหลุม เล่นตัดแล้วเดินทบ ทบสักประมาณ ผมว่าไม่เกิน4ไม้อะทบ4ไม้ ทบ4ไม้ได้ผมว่า ได้นะครับได้เงินนะพอได้ตังค์อยู่ทบ4ไม้พอได้ตังค์ แต่ว่าการทบเนี่ยอย่าลืมนะครับวิธีการทบคือต้องเดินเงินแรกเบาๆนะ ลักษณะห้องนี้น่าเล่นไหมลักษณะห้องนี้เขาไพ่เยอะจัดดูนะที่ผมวงกลมนะ ที่ผมสี่เหลี่ยมไว้นะ อันนี้คือเป็น3ตัด อันนี้ตัดมาตัวที่4ตัวนี้ตัดมาตัวที่4เอาใหม่ ตัวนี้3ตัดสีน้ำเงินนี่นะอันนี้เขาเรียกว่า3ตัด สีแดงเนี่ยเขาเรียกว่า4ตัดแต่ว่ามันไม่เทียบ สีเหลืองเนี่ยเขาเรียกว่าหางมังกร ตรงเนี้ยเขาเรียกว่าหลุม2หลุม ส่วนตรงเนี้ยมาอีกอ่ะเขาเรียกว่าปิงปอง ตรงนี้มาอีกเขียแดงอีกเนี่ย แดงอีกมันก็จะเป็น4ตัดเหมือนในตัวนี้ อย่างเงี้ยไม่แนะนำให้เล่นครับ ไพ่ยาก โอเคไหม พอเก็ตไหมอันนี้คือวิธีการเล่นห้องอย่างนี้นะ ต่อมา มาดูห้องต่อไป ห้องต่อไปห้องนี้ ห้องนี้ นี่นะหางมังกรปึ๊บปึ๊บหางมังกรมาเลยเอาสีอื่นดีกว่า นะหางมังกรมาเลยหางมังกรแดงมาเลยกี่ตัว6ตัวมั้งเนี่ย แล้วก็เป็น ตึก2ตัดนะครับเป็นตึกคู่เขาเรียกว่าตึกคู่2ตัดนะเพราะอย่างเงี้ยเล่นได้เล่นสบายเลยอย่างนี้ไม่ต้องวางเงินทบนะครับเล่นขึ้นเล่นขึ้นเล่นขึ้นทบได้ทบบ้างบางครั้งนะครับไพ่อย่างเงี้ยดูจังหวะเอานะอันนี้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมแค่สอนดูเขาธรรมชาติก่อนนะเพราะว่า ถ้าพูดจริงๆแล้วเขาธรรมชาติอ่ะผมให้ดู 70% นะครับดูที่เขาธรรมชาตินะเขาธรรมชาตินะครับ เขาธรรมชาติให้ดูที่ 70% เลยเพราะว่ามันเป็นเขาหลักๆที่เราต้องศึกษาส่วนไอ้เขาพวกเนี้ยไอ้เขาตัวทึบตัวโป่งตัวขีดอะไรพวกเนี้ยเราดูแค่30เราคุยแค่ประมาณ 20% อีก 10% นะครับให้ดูที่ยอดเงินประมาณนั้นเนาะสำหรับห้อง SA ห้องนี้เล่นได้ไหมเล่นได้นะครับ เล่นได้น่าจะง่ายสำหรับเขาเรียกว่าเดินตามเขาห้องนี้ก็ง่ายนะครับห้องนี้เนี่ยเล่น2ปิงปอง ขึ้นถ้าห้องอย่างนี้นะเอาใหม่นะ ห้องนี้เราเห็นลักษณะเขาไพ่เป็นอย่างนี้เราเดินตามเขานะครับตรงลักษณะนี้เดินตามเขา เดินตามเขาได้ พอมันเป็นปิงปองอย่างเงี้ยเขาเรียกไพ่ตามเขาเลยทั้งหมดทั้งมวลพอมันเป็นปิงปองเราเล่นปิงปอง ใช่ไหมเล่นปิงปองขึ้นตัดปุ๊บ มันเป็นแค่2ตัดอยู่แล้วอะขึ้นแล้วเราก็ตัด เราก็เดินเราจะเดินขึ้นเลยก็ได้แล้วเราค่อยไปเดินทบหรือว่า เราจะเดินตัดปิงปองเหมือนห้องเอ้ยไม่ใช่สิเหมือนห้องเดิมเมื่อกี้ที่ผมบอกวิธีการเดินทบมันเป็นยังไงเราจะเล่นอย่างนั้นก็ได้นะครับอันนี้ถ้ามันขึ้นเกินตัดมาแล้ว ถ้ามันขึ้นเกินตัดมาแล้วอย่างเช่นตรงเนี้ยปกติมันเป็นอยู่ที่2ตัดใช่ไหมปกติอันนี้มันขึ้นมาโผล่มาอันนึง ปกติอย่างเงี้ย จริงๆอ่ะถ้าเราเลิกได้อ่ะผมก็แนะนำให้เลิก สำหรับห้องนี้นะแนะนำให้เลิกแต่ว่า ในเมื่อมันตัดไปแล้วแสดงว่าเขาไพ่มันยังง่ายอยู่มันขึ้นแค่2มันยังเป็นแค่เนี่ยเขาไพ่มันยังมีแค่เนี้ย แค่เนี้ยแล้วก็แค่เนี้ยมันยังเป็นแค่3ชุดอยู่เพราะมันยังอยู่ใน3เขาอยู่แสดงว่ามันยังเล่นได้นะครับยังเล่นได้ โอเคห้อง10ห้อง10ลักษณะคล้ายกันเลยกับห้องนี้เลย ลักษณะคล้ายกับห้องนี้เลยนะครับลักษณะคล้ายกันห้องนี้เลยคือลักษณะคล้ายกันกับห้อง9ไม่ต้องอธิบายซ้ำถ้าขึ้นมาอย่างนี้แล้วผมแนะนำว่าหลังจากนี้เลิกนะครับหลังจากนี้เลิกถ้าขึ้นมามันเพราะว่าไพ่มันเป็นยังไงรู้ไหมไพ่มันเป็นเนี่ย2ตัด3ตัดแล้วขึ้นมา5แล้วค่อยตัด อย่างเงี้ย เข้ามันมีเขาไพ่ไม่ใช่เขาไพ่มันมีหลายชุด เกินไป นะครับเพราะฉะนั้นเล่นแค่ช่วงนี้ ถ้ามันเกินเล่นแค่ช่วงนี้ นะครับเล่นแค่ช่วงนี้ พอ นะเพราะว่ามันเกินมาแล้วแสดงว่าเขาไพ่มันน่าจะเปลี่ยนนะครับ ห้องนี้ลักษณะคล้ายกันแต่ห้องนี้เดินเงินได้เดินเงินเหมือนห้องแรกๆที่ผมสอนนะครับใครไม่ทันก็ไปดูต้นคลิปแล้วกันห้องแรกที่ผมสอน เขาไพ่มันมีแค่นี้หลุม นี้หลุม2ตัดเห็นไหม2ตัด3ตัด4ตัดขึ้นมาอันนี้ก็น่าจะเป็น2ตัดอีก ถ้าขึ้นมาก็ขึ้นไม่เกิน4เหมือนเดิม ถ้าสมมุติมันขึ้นแดงมาเนี่ยอย่างเงี้ยก็เลิก ก็พอแค่ตรงนี้ให้มันขึ้นมาเลยกูจะเลิกแค่ตรงนี้พอ เล่นแค่ตรงนี้เดินเงิน อันนี้คือวิธีการเล่นนะครับอันนี้ห้องนี้ผ่านไปนะฮะ ต่อมา มาดูห้อง12ห้องนี้ถ้าเป็นห้องนี้ผมแนะนำเลยว่า นี่นะแป๊บหนึ่ง ห้องนี้นะครับถ้าดูจากลักษณะไพ่แล้ว ห้องนี้จะไม่เล่นทันที เพราะหนึ่งขึ้นสูงมาก ขึ้นสูงมากฮะขึ้นสูงมากพอขึ้นสูงเนี้ยเดาไพ่ยากอย่างนี้ตัดออกไปเลยครับ อันนี้เล่นได้ไหมอันนี้เดินทบพอไหวเดินทบพอไหวนะครับอันนี้เดินทบพอไหวเพราะมันขึ้นสูงนะ3ตัว อันนี้ขึ้น3อันนี้เป็น4ตัวเลยนะ อันนี้ส่วนนี้อยู่แค่2เดินทบพอไหวแต่ถ้าจะแนะนำให้เล่นไปเล่นห้องต้นๆที่สอนไปดีกว่าอันนั้นจะง่ายกว่าเพราะว่ามันต้องเล่นห้องเดียวอยู่แล้วถูกไหมให้เลือกเล่นห้องที่ง่ายกว่าห้องนี้ก็ อ่ะ50-50อยากเล่นก็เล่น แล้วกันอันนี้แล้วแต่ นะครับห้องนี้ลักษณะเดียวกันกับห้องนี้เลย ไม่ต้องอธิบายเพิ่มนะลักษณะเดียวกัน 50-50 ใครอยากเล่นก็เล่นใครไม่อยากเล่นก็ไม่ต้องเล่นไปเลือกห้องที่เล่นง่ายกว่านี้ถ้ามันมีห้องง่ายง่ายกว่านี้ก็เล่นห้องง่ายกว่านี้นะฮะอย่าไปฝืนเล่นที่ห้องมันยากห้องนี้ถามว่าน่าเล่นไหม ห้อง15ครับห้อง15 ขีดออกทันทีเลย ไม่น่าเล่นนะครับสำหรับห้องอย่างนี้นะ อธิบายไปแล้วนะครับ มา ดูห้อง 16 ห้องพวกนี้อธิบายไปแล้วนะ ดูห้อง 16 ดูห้อง 16 ครับ ห้อง 16 เนี่ย น่าเล่นไหม พอไหว คล้ายๆกับห้อง 10 เนี่ย ห้อง 14 ห้อง 16 เนี่ย คล้ายๆกับ เอาใหม่ที่สีดำ ห้อง 16 เนี่ย คล้ายๆกับห้อง 14 เลย เนี่ย ห้องมันคล้ายกันเลย คือลักษณะมันขึ้นยาว แต่ว่าที่จะเล่นง่ายกว่าคือ เนี่ย มันมีชุดนี้ ชุดนี้ที่มันยากนะครับ ถ้าเราตัดชุดไอ้นี่นะ หาตัดชุด มังกรออกนะ ถ้าตัดชุดมังกรออก สมมุตินะ สมมุตินะครับ สมมุติถ้าเราตัดชุดมังกรออกปึ๊บ ตัวนี้ออก ตัดออกไปเลย เนี่ย เขาไพ่มันจะง่าย เขาไพ่มันจะเล่นได้ มันจะเล่นได้ คล้ายๆห้องนี้แหละ แต่ว่าจะง่ายกว่านะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่สนมังกร เพราะว่ามังกรมันมีแค่หางเดียว เราก็มากลับมาเล่นเหมือนเดิม แล้วเราก็เดินเงินนะครับ นี่คือเบื้องต้นนะครับ วิธีการเลือกห้อง มันจะมีห้องที่เล่นได้ 60-70% ห้องที่เล่นได้ 50% ห้องที่เล่นไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นเลือกห้องให้ถูกนะครับ ทั้งหมดทั้งมวล ทั้งหมดทั้งมวล มวลอะไร ทั้งหมดทั้งมวลต้องเล่นต้นขอน ต้นขอนนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลต้องเล่นต้นขอน เล่นต้นขอนสักไปถึงประมาณ 60 ถึง 70% 60 ถึง 70% นะครับ เล่นได้ นอกนั้นหลังจาก 70% ขึ้นไปเนี่ย 70% ขึ้นไปเนี่ย ไพ่มันจะเหวี่ยง ให้ดูลักษณะอีกทีนะครับ ให้ดูลักษณะอีกทีว่าเล่นได้หรือไม่ได้เนาะ ถ้าเล่นไม่ได้ก็เปลี่ยนห้อง ไม่เปลี่ยนห้องก็พักไปก่อน แล้วรอดูไพ่ ลักษณะไพ่แต่ละวันไม่เหมือนกันนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วให้คิดก่อนที่จะเล่น เลือกที่ดีๆก่อนที่จะเล่น แล้วผมก็ทำอย่างนี้ทุกครั้งก่อนที่จะเล่นนะครับ บาคาร่าไม่ได้ง่ายและก็ไม่ได้ยากนะครับ ถ้าตั้งใจจริงๆเนาะ โอเค หมดแล้ว ไม่มีอะไรแล้ว วันนี้ถ้ามีใครอยากสอบถามเรื่องเกี่ยวกับเขาไพ่วิธีการเลือกห้อง อันนี้คืออธิบายไปหมดแล้วนะ ใครอยากเข้ากลุ่มก็เดี๋ยวทักแชทหลังจากนี้นะครับ ทักแชทหลังจากนี้ วันนี้ไม่มีอะไรแล้วครับ ขอบคุณมากนะครับ ที่รับชมกันถึงตอนนี้ครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ